สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้บุ๊งอยู่ที่ห้องอาหาร Prem Prachakorn นะคะ โรงแรม Miracle Grand Convention ค่ะ เราจะพาไปกินเป็นบุฟเฟ่กัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางห้องอาหารนะคะทำการ renovate ใหม่เลยค่ะ บุฟเฟ่ราคาอยู่ที่คนละ 1,300 บาทนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทางโรงแรมเขามีจัดโปรโมชั่นค่ะ ลดราคาเหลือเพียงคนละ 690 บาทเท่านั้น บุฟเฟ่นะคะมีทั้งมื้อเที่ยงและมื้อเย็นค่ะ ถ้ามื้อเที่ยงเนี่ยจะเริ่มที่เวลา 11:30 นจนถึงบ่าย 2:30 นค่ะ ถ้ามื้อเย็นจะเริ่มที่เวลา 5:30 นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ เดินเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็น station highlight ก็ว่าได้ค่ะ มีเป็ดย่างหมูแดงนะคะ หมูกรอบ ติ่มซำค่ะ ซาเปาไส้ครีมนะ ฮะเก๋ากุ้ง ขนมจีบกุ้ง สาหร่ายค่ะ อันนี้เป็นปูอัดนะคะ
Can I have?
ซาเปาชาเขียว เอาไปเลย
Yay.
ติ่มซำที่นี่เขาทำเองนะคะ เราต้องจิ้มไหม
No. Just like
ข้างในเป็นกุ้งล้วนๆขนมจีบกุ้ง คือติ่มซำเขาลูกใหญ่ดีมากเลยนะ อร่อย กุ้งเน้นมากอ่ะ อันนี้ หน้าไส้ครีมไหม
น่าจะครับ
อ่ะของโอเว่นปะ
Thank you.
นี่คือซอสพริกเซี่ยงไฮ้ค่ะ เอามากินกับติ่มซำ อร่อยหมูกรอบมามหายไปไหนเนี่ยมีคนขโมยไปใช่ไหม
You're welcome.
<laughs> อันนี้คือเป็ดย่างค่ะ เว้ยเป็ดย่าง โอ้ นี่มันลาวาชาเขียวนี่ ของออโต้ไม่แย่งไม่แย่ง
ให้หนึ่งให้ชิ้นหนึ่งฮะ ให้ซิกหนึ่งให้กินเนี่ยฮะ
อ่ะเหรอ ทำไมใจดีจัง
ไม่มีมือถือฮะ
เฮ้ยเหรอ อร่อยอ่ะ มุมอาหารญี่ปุ่นค่ะ มีทั้งซาชิมิ แล้วก็ซูชิประเภทต่างๆค่ะ มีปลาแซลมอน ปลาทูน่า แล้วก็หัวปลาหมึกยักษ์ค่ะ ปูอัด ไข่หวาน ซูชิโรมากิต่างๆ จานนี้ของออโต้นะ
Mine, you say.
<laughs> แต่น้ำก็อยากจะชิมอ่ะ
I mean, I got sushi for you, but you asked for it. Please stop eating my sashimi.
ซูชิเอาอะไรมาให้มาบ้างเนี่ย
<laughs> Everything.
อันนี้เป็นอาโบริแซลมอน อันนี้น่าเป็นทูน่า burn ไฟ อันนี้เป็นทูน่าแบบดิบแซลมอนแบบดิบนะคะ ตรงนี้สามารถสั่งได้นะคะ มีข้าวผัดทะเล ข้าวผัดหมูค่ะกะเพราทะเลกะเพราหมู แล้วก็ไข่เจียวทรงเครื่อง ข้าวผัดทะเล นี่ ต้องเติมพริกน้ำปลา เราไปเติมพริกน้ำปลามาแล้วนะคะ เนี่ยข้าวผัดได้แห้งร่วนนะ ไข่เจียว เขาทำได้
Full.
ฟูกรอบมากอ่ะ มันใส่อะไรข้างในปะ มีไหม
I don't think so.
เหรอ ต้องใส่พริกน้ำปลา ทำไมเราไม่เอาพริกน้ำปลาไว้ตรงนี้ใส่แจ่วแทนแล้วกันมา
Oh, come on.
<laughs> มุมก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นของเราค่ะ เขาก็มีเส้นให้เลือกหลายอย่าง เส้นหมี่เส้นใหญ่อะไรเงี้ยแต่บุ๊งเลือกเป็นบะหมี่มานะคะ
Seems fitting.
อ๋ออร่อยนะ น้ำซุปหวานเลยอ่ะ โต้มาโต้ชอบอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ด หอยเชลล์ทอด พิซซ่ามาการิต้าค่ะ พิซซ่ามาการิต้าเป็นพิซซ่าคลาสสิกของทางอิตาเลียนนะคะ ก็จะมีเป็นมะเขือเทศแล้วก็ใบโหระพากับชีสค่ะ มันมาจากสีของธงประเทศอิตาลีนะ สีแดงสีขาวสีเขียว มุมยำต่างๆ สามารถสั่งได้เลยค่ะ แล้วก็ไก่ย่าง น้ำจิ้มแจ่ว เอายำวุ้นเส้นรวมใส่ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะสั่งส้มตำได้ มีส้มตำไทยกับปลาร้าค่ะ เอาตำปลาร้าค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ ดูเผ็ดอ่ะ
I mean, it's yum. It's supposed to be.
เปรี้ยวหวานเผ็ด ตะกี้บอกเขาว่า ไม่เผ็ด รู้สึกมันจะต้องเผ็ด
หายไปตั้งเยอะ
อ๋อ ก็ไม่เผ็ดมากนะ มีข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวมันไก่ด้วยค่ะ ขาหมูดูดีมากเขาบอก ข้าวมันไก่ เขามีตับไก่ด้วยนะ
อันนี้มัมใส่ให้อร่อยหรือว่าใส่การเว้นกิน
<laughs> เดี๋ยวให้เว้นไปเอาใหม่ อ๋อเอาเว้นบีบขนมหวานมาแล้วว่าดูสิ
Bro.
อะไรเนี่ย ไก่นุ่มมาก ข้าวมันไก่อร่อย อร่อย
Yeah. <laughs>
ไก่นุ่มมากอะ ข้าวขาหมูค่ะ ไข่เขาต้มจนเหนียวเลยดูสิฮะ บอกเขาว่าเอาแต่หนังหมูให้มามจานได้ไหม <laughs> อร่อยอ่ะ
Wow. Bro.
มุมกริลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเนื้อค่ะ เบคอนที่นี่หั่นหนานะ กุ้ง หมู แล้วก็ปลากระพงค่ะ ดูก็รู้ชอบกินอะไรใช่ไหม
A bit, yeah.
<laughs> สั่งเบคอนมาซะเยอะเชียว อันนี้คือลูกชิ้นเนื้อนะ กุ้งเนี่ยขี้เกียจแกะ คนแกะไปไหน
You know where.
คนแกะหายไป เดี๋ยวค่อยมาแกะ ลาซานญ่าเนื้อ มุมพาสต้าค่ะ มีเส้นให้เลือก4แบบนะคะ มีเส้นหมึกดำ อันนี้อะไรจำได้ไหม
Penne.
เพนเน่ถูกต้อง สปาเกตตี้ค่ะ
Oh.
เฟตตูชินี่ผักโขม ซอสสามารถสั่งได้3แบบค่ะ มีคาโบนาร่านะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผัดพริกกระเทียมค่ะ เฟตตูชินี่คาโบนาร่าของโอเว่น อันนี้เส้นดำผัดพริกกระเทียมเบคอนของบุ๊งนะคะ แล้วก็อันนี้ของโต้
No, it's yours.
<laughs> เพนเน่ซอสมะเขือเทศค่ะ ขโมยกินของโอเว่นได้ไหม
Well, mommy, lasagna is also a pasta.
เออใช่ ตะกี้
I kind of ate it already. <laughs>
ลูกบอกว่าลาซานญ่าอร่อยมากนี่ให้โอเว่นไปตักให้อยู่มานะฮะ
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
มา นี่ ลาซานญ่าเนื้อค่ะ โอเว่นกับโต้กินหมดจานไปเรียบร้อยแล้ว
Yeah.
ไหน ดูสิ อร่อยมากมันเป็นซอสเนื้อสับอะนะคะ เอาไปผัดกับมะเขือเทศ มันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆ แล้วข้างบนน่ะ top ด้วยชีสมอสซาเรลล่าค่ะ เอาไปอบ อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง อันนี้ของโอเว่นอ่ะไป
กินเลย Can you hold the phone over?
เดี๋ยวนะ คือเขาผัดแบบสไตล์ ออกไทยเนี่ย มันรสชาติเข้มข้นมากเลยอะ แล้วเผ็ดเลยนะ อร่อยมาก อันนี้ จริง ต้มเขือเทศเจาะเปรี้ยวๆนะไก่จ้อ สโมซ่าผักเมี่ยงคำค่ะเครื่องพร้อมเลยนะถั่วลิสงหอมแดงพริกขี้หนูมะนาวตะไคร้ขิงมะพร้าวคั่วแล้วก็กุ้งแห้งค่ะใบชะพูอยู่นี่ น้ำราดอยู่นี่ จริงๆมันควรใช้มืออะ แต่ว่าเราราดน้ำซอสมามันจะเลอะมือเรา อย่างนี้ละกัน ผักสดแล้วก็ผักลวกต่างๆไว้กินกับน้ำพริกปลาทูแล้วก็น้ำพริกตาแดงนะคะตักเป็นน้ำพริกปลาทูมานะคะกับผักหมูเป็นคนชอบกินนี่มาก
Lemongrass?
ไม่ใช่เลมอนกราสคือตะไคร้ขมิ้นขาวเป็นไอ้นี่ white turmeric
I still don't know what that is.
มันมีกลิ่นหอมแบบ ย่างเข้ามาเลย ต่อยเนี่ย อันนี้กินกับไข่เจียวน่าจะดี กดไก่ซอสไวน์แดง หมูผัดกะปิ ผัดผักรวมมิตร
Rice.
ข้าวหอมมะลิหมูสันเหล้าแดงค่ะปากุตีมันเป็นซุปยาจีนนะคะใส่กระดูกหมูนะ ซุปครีมเห็ดค่ะ ขนมปังต่างๆขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
To boil it.
ขนมจีนน้ำยาปลา ผักต่างๆไว้กินกับขนมจีนนะคะ เนี่ยโต้ต้องกินอันนี้ อันนี้คือขนมจีนถูกมีไข่ต้มด้วย
จีน
ต้นมาเนี่ยอะไรมะละ
Oh no.
อีกอะไรอีก
ผม
<laughs> ใช่ น้ำเงี้ยวน้ำยาปลาเขาดูข้นดีนะมามลืมใส่พริกน้ำปลา โอ้หอมไอเนี่ย กระชายผมไม่ดีน้ำยานานแล้วอะ ไม่ค่อยเผ็ดด้วยนะต้องลองชิมดู น้ำเงี้ยวเนี่ยเป็น อาหารของภาคไหนต่อ
เหนือ
เฮ้ยทำไมจำได้อะ
ไปกินมา
เก่งจัง
<laughs>
หมูผัดกะปิ เอาไปผัดกับกะปิแล้วก็มีตะไคร้ใส่พริกนะคะเป็นแบบหมูสามชั้นอ่ะมันนุ่มออกหวานนิดๆแล้วก็เค็มค่ะ หอมกลิ่นตะไคร้อันนี้อร่อย อันนี้อะไรนะ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะโต๊ะ
จำมาได้
อันนี้หวานอะ อันนี้คือ coppa ham ค่ะ แล้วก็สลัดปูอัด มีชีสมอสซาเรลล่าสดกินกับมะเขือเทศใบโหระพาด้วย
What's this?
อันนี้ก็สลัดปูอัดไง
Oh.
เขาตักใส่ถ้วยไว้ให้ มะม่วง มะละกอ แตงโม ตรงนี้คือมุมสลัดค่ะ ไว้สำหรับที่เราคลุกเคล้าเองนะ น้ำสลัดมีทั้งหมด 5 อย่างค่ะ มีน้ำสลัดFrench นะคะ งาคั่วญี่ปุ่น อันนี้เป็นครีมสลัดค่ะ Thousand Island แล้วก็ซีซ่า มีชีสด้วย โอ้ดีมากเลย เขามี honey ไว้ให้กินกับชีสด้วย ผลไม้อบแห้งค่ะ ไว้กินกับชีสนะ อันนี้เป็นพวกผลไม้ดอง ของหวานค่ะ มีไอศกรีมนะคะ วันนี้เป็นมะนาวซอเบต์กับกะทิรวมมิตรค่ะ เครื่องที่ไว้กินกับไอติมนะ มีถั่วลิสงคั่ว ดีมาก อันนี้เป็นน้ำแข็งใสค่ะขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะ มาจากครัวของทางโรงแรมค่ะ ก็จะมีเป็นอะไรอะทาร์ต บลูเบอรี่ชีสทาร์ตอันนี้เป็น
Heart, heart, heart.
choc ball นะคะ เค้กสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เค้ก hazelnut บราวนี่ เค้กบลูเบอรี่ค่ะ มีขนมไทยด้วย
What's that?
เยลลี่ ขนมครกค่ะ นี่คือเมนูกล้วยทอดนะคะ ขนมหวานของเรานะคะ มีไปตักไอติมกะทิมาแล้วบุ๊งอ่ะก็ใส่ไอ้มันเชื่อมฟักทองเชื่อมถั่วลิสงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำแข็งใส
น้ำ
ใส่น้ำเชื่อม
อ๋อ
มีฟักทองเชื่อมมันเชื่อม มีลูกเดือยแล้วก็ถั่วลิสง ไอติมอร่อย อันนี้เป็นเผือกทอด กล้วยทอด มันทอด ขนมครกบลูเบอร์รี่พายนะคะ เค้กเฮเซลนัท ทองหยอด ทองหยิบ ของทอดค่ะ โอ้โหกรอบมากอ่ะ แป้งอร่อยมากนักมาก อร่อยมาก ห้ามพลาดเว้น เค้กเหรอ
What did you get this time?
แม่เว้นจะบอกว่าไอ้ของทอดนี่อร่อย มาก
You got one.
ไหนชิมมันดิ อร่อยทุกอย่าง อร่อยมาก มันม่วงอ่ะ เมนูที่บุ๊งชอบมากที่สุด3อันดับแรกก็คือ อันดับ1ยกให้ติ่มซำ2อย่างนี้ค่ะ ขนมจีบกุ้งกับฮะเก๋ากุ้งนะ อันดับที่2คือลาซานญ่าเนื้อค่ะ อันดับที่3ก็คือนี่แหละเผือกทอดมันทอดกล้วยทอดทั้งหลาย ชอบหมดเลย อ่ะโซชอบอะไร ลาซานญ่า แล้วเว้นอ่ะ
อะไรยังคะ
อันดับสองอ่ะ
เออหมดแล้วอ่ะเตี๋ยวเป็ด
อันดับสามชอบอะไร อาเก๋าโอเว่นนะชอบลาซานญ่าอันดับหนึ่งแล้วชอบอะไรอีกลูก
เออขาหมูฮะ
แล้วก็อะไรครับ
พิซซ่าฮะ
พิซซ่าอุ้ยไม่ได้กินพิซซ่าเลยอ่ะถ้าไงเดี๋ยวบุ๊งอาโต้แล้วก็โอเว่นจะไปกินกันต่อแล้วนะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะไปแล้วนะบ๊ายบาย